สวัสดีทุกคนนะครับ ผม torrysnip และในวันนี้เราอยู่กันใน map Car Dealership Tycoon ก็ในวันนี้เราจะมารีวิวรถคันนี้กันเลยครับ เป็น Pagani Zonda R นะฮะ ซึ่งเราได้ทำการโหวตในชุมชนไปนะทุกคนระหว่างเจ้า Pagani Zonda R และ Mercedes เอ เอ็ม จี วัน นะครับ ก็เสียงตอบรับคันนี้เป็นผู้ชนะนะฮะ เพราะงั้นในวันนี้เราจะมารีวิวแต่งซิ่งเขากันนะ ว่ามันจะจี๊ดแค่ไหนจะถูกใจทุกคนหรือเปล่านะครับ เอาละฮะ เดี๋ยวเราลองไปสตาร์ทเครื่องกันหน่อย ลองนั่งดูหน่อยฮะ ว่าเหมาะกับก้นเราหรือเปล่า โอเคครับ เฟี้ยวมากฮะ พอดีตัวเลยครับ เบาะเป็นแบบ bucket seat ภายในสวยงามมี locate มาด้วยนะฮะ มากันในธีมเทาขาวเนาะ interior นะครับ แล้วก็นี่พวงมาลัยครับ มีจอด้วย สวยจัด ในส่วนของ body เขาเนี่ยเป็นคาร์บอนทั้งคันเลยนะทุกคน เปลี่ยนสีไม่ได้นะ แต่ว่าสีตรงลายข้างๆเนี่ยเปลี่ยนได้นะ นิดนึง ลายล้อก็สวยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเจ้า Pagani เลยนะ ปั๊มนี่สีแดงมาเลยนะครับ และที่โดดเด่นก็คือด้านท้ายของเขาเลยฮะท่อครับสี่รู และก็ rear bumper เนี่ยอลังการมากฮะ แล้วก็สปอยเลอร์นะครับ ทุกคนก็คงน่าจะชอบรูปร่างของเขากันเนาะ และก็เสียงใช่ไหมนะครับ เสียงคือมันจี๊ดนะฮะ burn ยางให้ดูก่อนเลยละกันนะ เสียง Pagani มันเป็นอะไรที่เพราะหวานหูมากเลยเนาะ โอเคครับ ด้านข้างดูดี ด้านหน้าดูดีฮะ นี่มีลิ้นแบบอย่างยาวครับ ไฟหน้าสวย กระจกมองข้างก็ดี ด้านบนมีที่ดักอากาศ เครื่องยนต์อยู่ด้านหลัง และนี่ก็คือรายละเอียดของเขาชื่อใน map นี้ก็คือ Pagani Zone R นะฮะ เป็นรถคลาสสาม top speed สูงสุด สามร้อยหกสิบ อันนี้เครื่องเดิม Handling แปดจุดห้า ขับเคลื่อนล้อหลัง Reward เจ็ดสิบเอ็ด per mile สามพันหนึ่งร้อยสิบแปด ราคาอยู่ที่ สิบเอ็ดล้านสองแสนห้าหมื่น เป็นรถ limited นะทุกคนเดี๋ยวจะลองขับเดิมๆให้ดูก่อนนะ รู้สึกว่ามันก็ซิ่งแล้วนะฮะ ขนาดเดิมๆนะครับ มาแงนๆ เสียงคือมันจี๊ดใจ เรียกได้ว่าทัชใจ โอเค เดี๋ยวเราจะลองบินนี่กันดูนะ โอ้โห แล้วก็นี่นิดนึง โอ้โห วิ่งดีมากเร่งแป๊บเดียวก็สามร้อยแล้วครับ แล้วก็มาบนสนามหญ้านะฮะ ยังเกาะอยู่นะครับ ไม่ค่อยรื่นเท่าไหร่ฮะ มาบนลานดินครับ โอเคครับ ความเร็วสามร้อยกว่าแล้วก็ โอ้โห ทุกคนดูฮะโอ้โห แต่ยังมาต่อได้ครับ คือมันแรงดีนะ ขนาดเครื่องเดิมเนี่ย acceleration มันโคตรเร็วเลยครับทุกคน front flip ไปหนึ่งที โดยรวมแล้วชอบนะ โอเคครับทุกคนที่แค่เครื่องเดิมยังขับสะใจขนาดนี้นะ เรามาใส่เครื่องซิ่งกันเลยดีกว่าฮะ เป็น Race Upgrade โอ้โห อีกหนึ่งล้านสองแสนสองหมื่นสี่พันนะครับ ก็ซื้อเลยฮะ และนี่คือเครื่องซิ่งสุดๆ และก็ใส่ยางเป็น Race Type สามหมื่นสี่พัน ด้วยเรียบร้อย และนี่ก็คือความเร็วสูงสุดของเขาครับทุกคนดูกัน สามร้อยเก้าสิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เกือบ สี่ร้อย ฮะ ก็แรงนะทุกคน และมากันต่อที่ดินสอประแจเลยดีกว่าครับ ล้อก็เปลี่ยนได้นะแต่ผมชอบล้อเดิมนะ ลายมันค่อนข้างที่จะดูดีแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวจะลองใส่ ดี ศูนย์ศูนย์สาม ให้ดู สองหมื่นห้าพัน นะฮะเฮ้ย แต่ว่านี่ก็สวยว่าทุกคนเป็นลายดาวนะฮะ เดี๋ยวลองซูมออกมาดูหน่อย อุ้ย สวย เออ ก็สวยนะ แต่ล้อเดิมก็สวย เอาเป็นว่าใช้ล้อนี้ไปก่อนและกันนะครับสปริงใช้เป็น Extra Low นะฮะ สปอยเลอร์ผมก็ไม่เปลี่ยนนะ แต่เดี๋ยวจะใส่ให้ดูแล้วกันว่าจะเป็นไงเนาะ ก็เดี๋ยวจะใส่ ซี เอฟ ศูนย์หนึ่ง ให้ดูนะ อันนี้ก็สวยนะ สองหมื่นห้าพัน นะสำหรับอนุรักษ์นิยมนี่จะไม่ชอบให้เราใส่สปอยเลอร์นะครับ แต่ถ้าแนวซิงซิงไม่สนอะไรนะฮะ ก็ใส่นะครับ ดูดีอลังการจัดนะ ลองมาดู เอส ศูนย์ สี่ กันบ้างครับ อีก สองหมื่นห้าพัน นะฮะนี่อันนี้ก็จะดูเป็นแบบติ้งนะ ออกแนวสปอยเลอร์แบบ เจ ดี เอ็ม นะฮะ ก็สวยดีนะทุกคน มันจะดูเล็กหน่อยเนาะ เล็กกว่าอันเมื่อกี้เยอะเลย แล้วก็เล็กกว่าของเดิมด้วย ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับสปอยเลอร์แต่งนะใส่ได้ก็ว้าวอยู่ เราก็ใช้เป็น original แหละนะครับผม นี่ original นะ ได้ความเป็นความเป็นดั้งเดิมฮะ เออ alignment ผมก็เออจะไม่ทำอะไรนะทุกคน ถ้าทำแล้วเนี่ยความเร็วมันไม่ค่อยดีนะฮะ ถ้าเราไปโหลดเยอะเกินเนาะ แต่ถ้าทำเน้นสวยอะ่ะ เออทำได้นะ มันก็จะได้แค่สวยนะครับ แต่เวลาวิ่ง drag เนี่ยเวลามันตกฮะ โอเค มากันต่อที่สีนะฮะ ก็เดี๋ยวจะใส่สี body ให้ดูนะ ว่ามันเปลี่ยนได้แค่ลายเส้นเนาะ ให้ดูเป็นสีน้ำเงินเข้มโทนนี้แล้วกันนะทุกคน ห้าพันสี่ร้อย นะ ใส่มาแล้ว แล้วก็ interior นะฮะ เป็นแดงเข้มดีไหม ก็ลองใส่มาดูนะ interior ก็เปลี่ยนได้ส่วนเดียวนะครับ สีล้อนะฮะ เอาเป็นน้ำเงินเข้มด้วยเลยดีหรือเปล่านะ หรือว่าจะเป็นฟ้าฟ้าดีนะครับ โอเคประมาณนี้นะฮะ สองพันเจ็ดร้อย และคาลิปเปอร์ก็ส้มๆดีไหมครับ ส้มๆนะฮะ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ จางๆ เป็นยังไงครับทุกคน ทำไมมันส้มมันออกแดงวะ ผมกดผิดหรือเปล่า เดี๋ยวแป๊บหนึ่งคาลิปเปอร์มันสีไม่ตรงปก เลือกใช้คาลิปเปอร์เป็นโทนนี้แล้วกันนะฮะทุกคนครับ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ใส่มาฮะ โอเค นี่ส้มตรงปกละและนี่ก็คือโทนล้อฟ้าปั๊มส้มนะฮะ ลายคาดสีน้ำเงินข้างในสีแดงเนาะ โอเค ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่ เรามาลองดูลายคาดแดงกันบ้างดีกว่าครับทุกคน แล้วก็ภายในเนี่ยเอาทึบๆไปเลยฮะ สีล้อก็เอาเป็นสีขาวๆเทาๆนะฮะ แล้วก็ปั๊มสีแดงนะครับ และนี่ก็คือ Pagani Zonda R เวอร์ชั่นขาวดำแดงนะฮะ ก็ดู racing ดูเรียบเรียบแต่ว่ามันก็ดูเฟี้ยวอยู่นะ เดี๋ยวลองดูเทียบกับล้อเดิมดีกว่านะ ว่าเราจะใช้เป็นล้อซิ่งหรือล้อเดิมดีเนาะใส่ original นะฮะ install จางๆ อืม ก็ชอบความเป็นดั้งเดิมนะทุกคน และนี่ก็คือล้อ original ขาวกับธีมดำแดงขาวครับ โอ้โห เฮ้ฮะ ลองหมุนรอบนี่สักทีครับ รอบปั๊มฮะ โอ้โห โดนัทได้ด้วยฮะทุกคน ด้วยความที่ rear wheel drive เนาะ โดนัทสบายนะครับ อัตราเร่งแรงๆเนี่ยโดนัทแบบฉิว เอาละครับทุกคนก็มาลองเครื่องของเขากันในสนามใหม่กันหน่อยฮะ มีเจ้า Bolide มีอพอลโลโหตัวตึงทั้งนั้นเลย มา ตั้งใจหน่อยครับ ไป here we go
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
Yo, no, I ain't the type to give up. If I do something, man, I do it till I get what I want. I turn a business out of nothing into something I love. I got a poker face, but honestly, I'm not one to bluff. I flip a switch, never miss, man, I always stay up. Don't let them see you, bitch, always have a plan to stay tough. This life ahead of you ain't easy, it was built to be rough. But that's what makes a personality is tragedy, bruh. Uh, so keep your head on your shoulders. Now we ain't out here moving rocks, we out here moving boulders. Now we ain't getting posterized, we out here making posters, and we ain't got nothing to hide. We move forward like soldiers. You better wake up for the pay stub or you'll pay up. Don't make love to the game, bruh. Fuck the game up. Change up, rearrange stuff to your greatness. Famous for the way up. Play the game, bruh.
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
You know I'm always honest, there ain't no way I'm ever stopping.
I won't quit, keep going till I got it. I won't give up till I'm on top, yeah.
I'm always flirting with pain, she like to hurt me and maim. I'm always working to change, but she's still lurking the same. I keep on building a dynasty while the haters be trying me, but they hate from inside, you see, hate themselves in society. So I let them speak quietly while my actions speak wider. See, they be hiding in privacy with the screen, oh the irony to hate someone who's trying to be whatever they would like to be. We all feel the anxiety, we make our own rivalries. Yo, so where is all the positivity? I feel like we all just hate on everything, it's killing me. Thoughts build quick, causing different possibilities. Negative thoughts will cause different disabilities. So do better, work hard under pressure. If you got no time, work smarter than ever. Don't ever let them tell you that you can't ever.
เรียบร้อยครับทุกคนก็จบลงไปแล้วนะฮะ เวลาที่เราทำได้ best lap ก็คือ สี่สิบสองจุดห้า วินาทีนะครับ ก็โบลี่เสียหลักนะครับ ก็เลยโอ้โห ตามไม่ทันเลยฮะ กลายเป็นว่าเราเก็บหมดเลยนะ ทั้งโบลี่แล้วก็อพอลโลนะ แม่อยู่ที่คนขับจริงๆนะ มันไม่สำคัญนะว่ามันเป็นรถอะไรนะ <laughs> เออ ดีใจฮะ ดีใจเกินและนี่ก็คือเวลาที่จบลงไปนะครับ Total Time ของเราก็คือ สอง นาที สิบ วินะฮะ และเราก็อยู่กันใน Street Drag นะครับ ตอนนี้ สาม สอง หนึ่ง Go ก็มี Pagani Zonda R Pagani เปิดกระทุน แล้วก็ Lotus Evija เอ้ย ชื่ออะไรวะ ออกเสียงว่าไง มันแรงนะตัวนี้เป็นรถไฟฟ้านะครับ โอ้โห เข้าเส้นชัยไปแล้วครับ เราก็จบไปที่ เจ็ดจุดเก้าหนึ่งหก วิฮะ ขอลองอีกรอบได้ไหมครับทุกคน มาลองดูกันอีกทีครับ Here we go Subaru แปดหก เอ้ยโตโยต้าแปดหกโคตรแรงเลยครับทุกคน จะแซง Zonda R ดู โอ้โห แพ้ครับทุกคน แพ้เจ้าตัวนี้ฮะ ถ้าเป็นซูบารุมันจะชื่อว่า บี อาร์ แซด นะครับ ถ้าโตโยต้าจะเรียกว่า แปดหก เนาะ เออ นะครับ มันโฉมเดียวกันเลยอะ ต่างกันแค่ยี่ห้อเท่านั้นเอง แรงจัด มากันต่อที่สนามทะเลทรายครับทุกคน ก็เจอกับ Koenigsegg เอส เอส แปด ซี อะไรสักอย่าง ชอบเรียกชื่อผิดฮะ โอเคมาเอาเครื่องเดิมหรือเปล่านะทำไมผมรู้สึกว่าจริงๆรถคันนี้มันก็แรงอยู่นะทำไมมันทิ้งห่างกันจังเฮโอเคครับเข้าเส้นชัยไปแล้วเราจบไปที่ สิบเอ็ดจุดหกแปดสอง วิเอาละเรามาลองกับคันขาวคันนี้บ้างครับผมก็ Koenigsegg รุ่นเมื่อกี้แหละแต่คันนี้เขาอาจจะแต่งหรือเปล่านะเหมือนจะดูแรงขึ้นไปครับมาครับโอ้โห ดูแรงนะแต่แต่แต่ก็ยังไม่ทันนะฮะเราก็ จบไปที่ สิบเอ็ดจุดหกสี่เก้า วิครับรอบนี้เรามาเจอกับ Bolide กันบ้างครับทุกคนตัวตึงครับสามสิบกว่าล้านฮะ Here we go โดน Bolide หรือ Pagani Zonda R ดูเหมือนว่า Pagani Zonda R จะทิ้งห่างแต่ไม่รู้ผลจะออกมาเป็นอย่างไรนะฮะเข้าเส้นชัยไปแล้วครับไม่น่าเชื่อฮะทุกคน Pagani Zonda R เอาชนะ Bolide ไปได้เราก็จบไปที่ สิบเอ็ดจุดห้า เขา สิบเอ็ดจุดหก ครับก็ห่างกันเพียงเสี้ยววินาทีครับทุกคนเรามาลองดูกับเจ้า Lotus Evija กันบ้างครับเป็นรถไฟฟ้าสุดแรงนะ เอ้ออกตัวกันมาแล้ว หนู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  เกียร์สี่ครับทุกคนเกียร์ห้าฮะเราไม่ได้ดูความเร็วเลยเนาะตอนนี้เกียร์หก สามร้อยห้าสิบครับเข้าเส้นชัยไปโดยประมาณนั้นฮะก็ total time สิบเอ็ดจุดหกสี่แปด วิเอาละครับเรามาเจอคู่พิเศษกันบ้างครับทุกคน Pagani Zonda R เจอกับ Toyota แปดหกฮะเป็น แปดหก Pro นะตัวนี้เป็นตัวซิ่งโอ้โหเขากดในตัดทุกคนเรากดบ้างฮะเหมือนน้องเขาจะโหลดเตี้ยหน้าแล้วก็ท้ายโด่งนะครับ แล้วเวลากดตัว F เนี่ยมันจะยกล้อนิดๆทำให้ความเร็วเนี่ยพุ่งก็ถ้าเป็นสนามยาวนะครับเราจะสามารถชนะเขาได้นะแต่ถ้าสนาม street drag เนี่ยเราโดนเขาแน่ๆฮะเขาเร็วมากนะครับต้นเขาดีแต่ปลายเราไหลกว่าเนาะก็ประมาณนี้นะครับเอาละครับก็ขอบคุณน้องๆมากนะฮะก็มีประมาณนี้เลยชื่อตามนี้เลยฮะที่มาเอ่อร่วม test รถกับเรานะครับเจ๋งมากๆที่เสียสละเวลาการทำการบ้านแล้วก็เอ่อมาร่วมทดลองกับเราเนาะขอบคุณมากครับโอเคครับตอนนี้เราก็อยู่กันบนที่สูงฮะโอเคบึ๋งหูเกือบชนต้นไม้ ก็เดี๋ยวจะเหินเข้าท่าเรือกันหน่อยครับ เอ้อุ้ยเสียหลักแล้วทุกคนแต่ก็พยายามมาต่อก็เป็นรถที่ดีนะ Pagani Zonda R คันนี้ฮะ แรงนะก็ใช้ได้ครับขับสนุกเสียงเสียงก็ดีแล้วก็ตาเร่งก็โอเคนะไม่ได้แย่แล้วก็บินเลยครับทุกคนโอ้โห บินสูงจัดมาไปกันต่อฮะเดี๋ยวจะไปเหินข้ามคลองกันหน่อยแต่ว่าผมจะขับไปเรื่อยๆเลยแล้วกันนี่ โอเค ผ่านสนาม Street City มาผ่านสนามร้านเพชรเออร้านอะไรสักอย่างที่มันชอบมีโจรเข้าไปแล้วเราก็เข้าไปจับโจร และตรงนี้ถ้าเล่นเซิร์ฟรวมมันก็จะเป็น dealership ที่เราเหยียบหญ้าอยู่ตรงนี้แล้วเราก็กำลังจะบินตรงนี้ด้วยความเร็วสองร้อยนิดๆเท่านั้นเองก็บินสบายครับเพราะว่ามันมี ramp มาให้เนาะ ปกติไม่มี มันมากับกิจกรรมซีซั่นหกนี้ก็เป็นอะไรที่ว้าวมากนะ ถ้าเราเก็บ trophy ครบเนี่ย เราก็จะได้เอ่อเปิดให้ดูแล้วกัน เราก็จะได้เจ้านี้ฮะ มันชื่ออะไรนะ ผมเพิ่งทำโหวตลงไปในชุมชนนะว่าทุกคนชอบกันไหม แต่ว่าตอนนี้ผมกลับลืมชื่อมันซะงั้นถ้าใครอยากรู้ชื่อเนี่ยก็ไปดูในชุมชนแล้วกันนะครับ และรู้สึกว่าเรายังไม่ได้ test ความเร็ว top speed ของเขากันเลยดีกว่านี่ทุกคน โอเค ซึ่งในสเปคก็เขียนไว้ความเร็วสูงสุดของเขาอยู่ที่ สามร้อยเก้าสิบสี่ นะฮะ ก็เดี๋ยว test ให้ดูเลยแล้วกันนะเออแป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับทุกคนเนี่ยเหยียบแป๊บเดียวก็ สามร้อย แล้ว แล้วก็ สามร้อยหก สามร้อยเจ็ด มันมาเร็วมากๆนะครับ เหยียบแป๊บเดียวทุกคนแบบอย่างกับ warp ทุกคนดู เนี่ยสามร้อยเก้าสิบสี่ฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะลงเนินให้ดูครับทุกคน คือ มันเรียกความเร็วได้เร็วมากๆนะ แบบจะถึง top speed เนี่ยไม่ต้องเค้นอะไรมากแป๊บเดียวก็ถึงนะฮะทุกคน แป๊บเดียวก็หนึ่งรอบอะ ก็ถ้าลงไฮเวย์ก็เป็นอะไรที่ ฟุบฟุบฟุบเร็วแปลว่าเร็วนะครับฟุบฟุบแปลว่าเร็ว ก็โอเคครับเนี่ยฮะทุกคนวิ่งแป๊บเดียวก็มาอยู่ตรงบน mountain ตรงนี้กันแล้วฮะตรงนู้นลงไปบนปั๊มให้ดูครับ ว่าเราจะขึ้นไปบนร้านขายของชำบุ๊บบุ๊บเติมน้ำมันบุ๊บเข้าไปในร้าน Family Mart Grocery Store ก็โอเคนะทุกคนกับเจ้าคันนี้ ก็ประมาณนี้ก็น่าจะครบถ้วนกระบวนความนะฮะสำหรับคันนี้ฮะ Pagani Zonda R ฮะโอ้โห มันเจ๋งจริงเลยฮะทุกคนถ้าใครชอบรถคันนี้ ก็อย่าลืม like subscribe หรือถ้าไม่ชอบก็กด dislike แล้วก็เอออะไรก็แล้วแต่ที่ช่วยสนับสนุนเราก็ทำมาเหอะขอบคุณทุกคนมากนะครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ฝากติดตามกันด้วยสำหรับวันนี้ลาไปก่อนแล้วเจอกันครับทุกคน